จินหลินเป็นรัฐที่มีประชากรหนาแน่น ผู้คนมีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการล่าช้างป่า เพื่อนำมาใช้เป็นพาหนะ และเมื่อตายก็นำงาช้างมาใช้ประโยชน์ สะท้อนให้เห็นว่างาช้างอาจเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญ โดยเฉพาะต่อจีนและอินเดีย เอกสารจีนยังกล่าวถึงการมีแหล่งแร่เงิน ซึ่งอาจเป็นแหล่งผลิต หรือเป็นจุดผ่านของโลหะมีค่าสำคัญนี้ ในระบบเครือข่ายการค้าโบราณ ตอกย้ำบทบาทของจินหลิน ในฐานะรัฐที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หลักฐานจากแหล่งโบราณคดีอู่ทอง เช่น ลูกปัดหินและแก้ว เครื่องประดับทองคำ และเหรียญโรมันของจักรพรรดิวิกโตรินุส ศตวรรษที่ 4 ช่วยยืนยันความเชื่อมโยงกับโลกตะวันตกเมดิเตอร์เรเนียน ขณะเดียวกันก็พบร่องรอยของพุทธศาสนาในระยะแรกเริ่ม เช่น แผ่นดินเผารูปพระสงฆ์อุ้มบาตรและภาพปูนปั้นพระพุทธรูปนาคปรก ซึ่งแสดงอิทธิพลของศิลปะอมราวดีจากอินเดียใต้คริสตศตวรรษที่ 4-5